นั่งรถไฟเที่ยวพระราม4แบบวันเดย์ทริป
ผมนั่งรถไฟ MRT มาลงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ย่านนี้มีร้านเด็ดร้านเก่าแก่เพียบ เช่นเจ๊แอลขนมจีนน้ำยา มาย่านนี้มีแต่คนบอกว่าห้ามพลาด ร้านเหล้าซาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาของร้านนี้ทำเองสดใหม่ทุกวัน ร้านเฮงชุนเสงสุนทรโกษา เกาเหลาเนื้อเจ้าดังประจำถิ่น แถมแถวนี้มีคอนโดไลฟ์พระราม4อโศกทำเลดีที่เป็น Business District จะไปไหนก็สะดวก ทั้งสีลม สาทร อโศก ไปเที่ยวคาเฟ่กันต่อ แถวนี้มีคาเฟ่ดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ เช่นผู้ชายขายกาแฟ มีเมล็ดให้เลือกหลากหลายสกัดช็อตได้หอมอร่อยมาก หรือจะไปนิฟคาเฟ่อีกหนึ่งร้านดังของย่านนี้ เขาคัดเมล็ดหลากหลายสไตล์ เอาไว้ให้ได้เลือกชิมสนุกเลย และเยื้องๆกันก็มี Black Magic Specialty เจ้านี้ก็ดีครับ มีหลากหลายเมนูให้ได้เลือกตามชอบเลย ส่วนผมเนี่ยชอบพื้นที่ส่วนกลางของไลฟ์พระราม4อโศกแบบสุดใจไปเลยคือว่าเขาตอบโจทย์กับผู้คนทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับ มีพื้นที่หลากหลายแบบเอาไว้รองรับตามความต้องการ จะชอบสงบหรือชอบสนุกก็จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้เลือกใช้งานได้จริง ๆ ส่วนตัวห้องก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ เดี๋ยวผมลองพามาดูอย่างห้องนี้ one bedroom พื้นที่ 28.5 ตารางเมตร หรือจะเป็นห้องนี้ one bedroom plus ขนาดพื้นที่ 35 ตารางเมตร และห้อง two bedroom พื้นที่ 65 ตารางเมตรแหม่ layout สวยทุกห้องเลยนะครับ แล้วคือจะบอกว่าวิวที่โซนฟิตเนสและโซนสระว่ายน้ำสวยตะลึงมากๆ ส่วนใครชอบออกกำลังกาย outdoor ก็มาได้ที่สวนเบญจกิติบรรยากาศสวยงามมาพักผ่อนก็ได้ มาออกกำลังกายก็ดี location นี้ดีเหมือนกันนะครับ นอกจากจะเป็น Business District ยังอยู่ใกล้ห้าง ใกล้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใกล้สวนเบญจกิติ ไปทำงานง่าย ไปเที่ยวก็สะดวก แต่จะว่าไปในความจริง location ที่ดีที่สุดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ทาง AP เนี่ยเขาเข้าใจดี และมีโครงการต่างๆ ทั้งบ้าน คอนโด ทาวน์โฮม มากกว่า 200 location ไว้รองรับให้เราทุกคนได้มีชีวิตดีๆ ที่เลือกเองได้ เพื่อนๆอยู่แถวไหนกันบ้างครับ มาร่วมแชร์แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ และ EP หน้าอยากให้ผมทำอะไรไปที่ไหน ยังไงฝากแนะนำไว้ด้วยนะครับ